โอ้ ขยะโคตรเยอะเลย มันขยะโคตรเยอะ แม่ลองส่องมันตามนู้นดูดิมีปลาอะไร
เอาช่วยพ่อถือกระป๋องไป
บนพ่อด้านหน้าด้านหน้า พ่อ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  พ่ออะไรไม่
จะไปเอาอะไรกันอะไปเอาหนู เหรอ
มันได้กินหนูสิหนูกินโคตรแรงเลยนะ น่ะ ซ่า
ไป
อะไรอะเบส
ถ่ายดิอ๋ออุ้ย ดูดิดูปลาดิ
ไหน พอยังละเบส เอาแค่พอกินก็พอแล้วมั้ง
ดูนี่มีกุ้งป่ะ
ไม่ใช่
ถ่ายดิมีกุ้ง
เอ้ยพ่อ พ่อไปนะสองสองวัว
ถ้ามีกุ้งแล้วไหม
มีปลาอะไร
เดี๋ยวจะไปให้ปลาอะไรมันกิน ไม่น่ามีกุ้ง <laughs> มานินกินหมด
อืม
ไป
พ่อตรงนู้นมีนั่นน่ะดูดีๆดิ ไม่ต้องส่องหรอกพ่อ แค่ดูไว้ก็รู้แล้วมามีอยู่พ่อมี